มาเป็นตานายแท้น้องบาดนี้
ทีมงานอ.วัชระ
มาเป็นตานายแท้ มาซื้อบั้งไฟมาไงแท้น้อง
ให้คะแนนสอบ
เลขกำกับอยู่ที่เท่าไหร่
142 คะแนนครับอาจารย์
2 คะแนน
ครับ ที่ท่านเห็น
หลายคณะกรรมการประกาศคะแนนกันเงียบ